เอามันดึงเบ็ดแล้วครับพี่น้องเอาสู้ไหวปะ ตัวใหญ่เลยสู้ไหวปะ
ดึงออกไปทั้งหมด
เอาสู้ไหวปะเห็นตัวไป
สู้ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าสัน ทางนี้ มาแล้วมาแล้วอุ้ยบักใหญ่แล้วครับปลาปึ้งครับ ปลาปึ้งไงครับ
สาวแม่สาวแม่
ดึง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 
ติดสามอยู่ติดสามอยู่
ยิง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 ครับ มาแล้วตัวนึง มาแล้วมาแล้วไปนี่ก็4 โล ขึ้นครับ ครับสวัสดีครับบ่าวเจอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้มา ดึงเบ็ดนรกครับผม เดี๋ยวมาดึงเบ็ดนรกน้ำกันครับ มารุ่นน้ำกัน นี่ครับปลาจอกครับ ปลาที่ดึงได้ครับ เป็นปลาไส้นี่แหละครับ นี่ครับปลาที่ดึงได้ มีแต่ไส้ละโลเลย เป็นปลาจอก มีแต่ไส้ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเบิ่งว่าผู้ใดสิได้อีกครับผมวิธีดึงครับผม เดี๋ยวว่าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ปลาไส้ใด พวง
เร็วเร็วไทย
<laughs> ใส่ปลาปึ้ง ปลาปึ้งไงครับ เพิ่นว่าได้ปลาปึ้งมาสั่น ใส่ปลาไง ใส่ผู้ใดถือปลาปึ้ง ใส่
โอ้โหกลายมาแล้วพุ่นล่ะ
กลายมาแล้ว
อะไรจะหันละ
อันนี้ปลายังไง
อันนี้ปลา
ปลาตักปลาตักเตะ
ปลาตัก
นี่เป็นปลาตักครับพี่น้องนะ โอ้ปลากดปลาขี้เหงื่อเนาะ ยามเมื่อคืน ปลาลักษณะนี้เลยครับพี่น้อง ข้าวเดียว ใส่เพิ่นได้ปลา ปึ้งไง เพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาปึ้งไงว่าซั่น ใส่ปลาปึ้ง นี่ครับ โอ้ใส่นี่บ่น้อยเด้อครับพี่น้อง โอ้2 โลบ่หลุด2 โลกว่าครับพี่น้อง โอ้ มัดไว้จังซี่ก็บ่ตายได้เนาะเมื่อคืน เบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้เป็นการดึงเบ็ดพวงกับเบ็ดนรก เดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้อีกบ่ครับ เดี๋ยวถ้าติดตามชมกันเลยครับผม นี่แหละครับ ดึงลักษณะ ดึงเอากำลัง
เหนียวมากครับเดี๋ยวก็ได้
เฮ้ยปลาฟิว ปลาฟิวนี่ได้ตัวใหญ่แล้ว <laughs> เบิ่งอีกเทื่อกันนะคุณน่ะ ได้หลายตัวแล้วตัวนี้บ่แม่นปลาแนวเดียวตัวนี้ พ่อเราได้ปะ บ่ได้วะติ
เรากลับเตเวน
ครับแต่ฝนตกว่ะ
ไปปลาไอ้บัตรตัวนี้
เจ้
แม่น
โอ้แต่ฝนตกพุ่นแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาทเพิ่นได้ปลาครับพี่น้อง เพิ่นสิได้ให้บ่ นั่นบ่คือปลาบ่ เดี๋ยวรุ่นเบิ่งปลาใหญ่ๆจักตัว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบักใหญ่เลย ปลาจอกครับ ไส้นี่ก็ประมาณจัก2 ตัวโลละครับ มีแต่ไส้ใหญ่เลย ได้จักตัวแล้วไอ้
ในตัวแรกเลยครับ
เพิ่งตัวเดียวนี่มันปะ
ครับ
เอามาแล้วบัดนี้ มาแล้ว ตัวแรกเรียกมาแล้ว คือสำหรับคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งว่ามันสิ มี เพิ่นก็ซอดแจ้งซุมื้อแหละครับ เพิ่นเล่นกัน เจ ช่วงนี้กับป่ายังบ่เข้าปานใดช่วงเที่ยงคืนหลังจากเที่ยงคืนไปเนาะ
งานครับ
ประมาณนี้แหละครับปลาที่เข้าหลายครับ นี่มาอีกแล้วตัวนึงครับ มาอีกแล้วตัวนึงมาอีกตัว มาอีกตัวนึงครับ มาแล้วตัวนึง มาแล้วมาแล้วบ้านนี้คล้องด่างเจ้าของสิ โอ้ตัวนั้นติดข้างเลยครับพี่น้อง จับจับจับให้กัน
โอ้เสียบเงี้ยเลยตัวนี้
ปานเสียบเหยื่อเลยเนาะ เข้าข้างเลยตัวนี้
คือมือแต่ว่า
รุ่นนี้ก็3 ตัวโลครับ ปลาจอก ปลาจอกเริ่มมาแล้ว ได้จักตัวแล้วนะเจ้า
เนี่ยเขาก็ลงนี่เขาก็นี่แหละ
เพิ่งลงได้เลยมันบ่เอาครับ
แม่น
เดี๋ยวทะลุ่นกันครับ
เดี๋ยวก็
อันนี้ไส้ใหญ่ตัวนี้ ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ตัวนี้ มาแล้วครับ ขาวสวยอุ้ยขาวสวยแบบไงเลยครับ งามเลย งามแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวลุ้นต่อครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเซียนเฮามาแล้ว ใสใส ปลายังนี่
โอ้ไข่ตัวนี้
ไทยเลยปลาขาวสร้อยเต้
ไอ้ไทย
ไปไทยแล้วขาวสร้อย
เขาซอยใหญ่
ขาวสร้อยรุ่นใหญ่ครับ รุ่นบิ๊ก
ขาวไส้รุ่นเล็ก
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้ว
เราจะไปไงให้เพิ่งวันนี้
เดี๋ยวมาลุ้นปลาใหญ่กันครับ นั่นดวงเบ็ดมืดแหละครับนะ ภาพก็อาจสิมืดเนี่ยอย่างน้อยบ่าวเจ๊ก็สิเก็บภาพ ช่วงบันทึกปลาให้เบิ่งเด้อ ช่วงบันทึกปลา ช่วงเบ็ดเกาะขึ้นมาครับพี่น้องแต่เป็นยามเว้นจังสิเห็น ชัดเจนดี ตัวนี้ครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เป็นปลาขาวสร้อย เป็นปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อยตีหน้า ครับ ตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง กำชุดหัวไปแล้วครับไงครับ เอามาลุ้น บรรยากาศครับ การดึงเบ็ดพวง มาไปปลาตัวใหญ่เดี๋ยวถ้าลุ้นกันครับน่าจะมีเป็นปลาจอก มาเรื่อยๆแหละ เป็นการตักปลา นี่ครับ ตักปลาบาทนึงครับ เป็นปลาขี้เหยื่อปลากด อ๋อปลาขี้เหยื่อปลากดครับพี่น้อง ได้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยตัวเนี้ย บ้านหลายๆคนนี้ก็ได้เด้เนาะ
บ่ครับ
ได้ซ้ำนี่ล่ะติ
บ่เกินนี้หรอก
บ่เกินนี่แต่ว่าได้ตลอด
บ่แล้วแต่มือ
เรื่อยๆ
แล้วแต่มือ
แล้วแต่มือล้างมือก็บ่ได้เลย
แม่น
แล้วแต่มือ
อันนี้ช่องไม่ยังเนี่ยครับ
อีสานบ้านนาสวน โอ้ปลามีแต่ปลาหนังเลยเนาะ น้ำคืนครับ บาทละสำนี่ละพี่น้อง บาทละ10โลประมาณนี้ บ่เกินนี้เนาะ ปลาขี้เหงื่อ เดี๋ยวจะลุ้นกันครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว ใส่สวยๆมาแล้ว อ๋อ
ยังอีกกันก็ได้
เอาตัวแรกเลยติเนี่ย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วบัดนี้ ปลาน้อยปลาน้อย ปลานี่ อันนี้ถือปลาน้อยครับ เป็นปลาขาวสร้อย ซึ่งมันแข็งแรง
แม่นว่าตัวน้อยนะ
<laughs> ปลายังปลาขาวสร้อยสิครับ ขาวสร้อยครับ แต่น่าเติมอยู่ อ๋อ ปลาใหญ่ปลาใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว ใส่
โตอยู่
เห็นไป ใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเบ็ดคันเบ็ดครับพี่น้อง คันเบ็ดครับนี่ครับคันเบ็ด ดึงแล้ว เอามันดึงเบ็ดแล้วครับพี่น้องเอาสู้ไหวปะ ตัวใหญ่เลยสู้ไหวปะ เอาสู้ไหวปะ ดึงไป ขาดเอา สู้ไหวปะครับพี่น้องเอา สู้ไหวปะเห็นตัวไป เห็นแล้วเห็นแล้วว่าสัน ทางนี้ มาแล้วมาแล้วอุ้ยบักใหญ่แล้วครับปลาปึงครับ ปลาปึงไงครับ
สาวไหมสาวไหม
ดึงเลยดึงเลยติดแล้วปลาปึงไงเอาพันเอา
พันดีแล้ว
ใส่10 โลขึ้นครับ10 โลบ่ต่ำกว่า10 โลครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งครับ มาแล้วมาแล้วแล้ว เพิ่นจะเอายังไงยิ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 ง เพิ่นจะยิงครับ ยิงยิงแล้ว ครับเห็นบ่เห็นบ่อยู่มุมนะครับน้อง
พันกันแล้ว
นั่นมุมไหน นี่มายืนฟังที่ครับ ตักเอาก็ได้ตัว แนวตัก
ดึงเลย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 
เอาดึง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 
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ยิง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 ปืนยิงไฟไว้นั่นเอาออกจากบล็อกเนี่ยออกจากบล็อกเล็กน้อยเนี่ย
โอ้ยไงเลยไงเลย
มาทางพี่มาทางพี่ก็ได้มาทางพี่ก็ได้ยิงหันละ
บึงไงเลย10 โลขึ้นแล้วนี่ ผมว่า10
มาทางพี่มาทางพี่
น่าจะ 10ว่า10กัน
เรียกมาพี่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 เร็ว
บ่ถึง มาแล้วมาแล้ว มาทางพี่มาทางพี่มาพี่มาพี่ละมาพี่
แค่เก๋มันเถอะ แล้วเราพี่
บ่ถือ คือบ่ดึงขึ้นรถคือบ่ดึงขึ้นรถนะแม่ ดึงขึ้นเลย
อย่าสาวอย่าสาวมัน สาวไปได้ มันไงบันนี้จ้างก็ว่าขึ้น
นั่นเด้แนวตักนะแม่
ตักเต็ม
นั่น
ได้นี่
ตักกระสู้ขึ้นรถละ มีไรบ่พี่น้องเอาลุ้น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  ลุ้นลุ้นน้ำกันครับ ยาวได้บ่ นั่นครับปลาครับ ไงเลยเอา ไข่หรือยังไง
ไปยังนะครับตัวเนี่ยมาพึ่งถึงที่บอก
ปลาปึ้งปลาปึ้งปลาปึ้ง เห็นแล้วแต่ดำ
นี่แม่มันยิ่งนี่แม่ นั่งยิ่งต่ำๆนี่แม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สูงๆตัวก็ได้เป้าน้อยตัวมันยิ่งไล่นี่ตัว เอียงไปทางนี้ก็ได้นี่
มานี่มานี่
เอียงไล่จังได้เป้าใหญ่มาทางนี้มันจังเป้าใหญ่เอาลมต่ำๆนี่เออ
เดี๋ยว เอา
ไป
เอาเข้าแล้วบ้านนี้ครับถึงแล้ว
เอา
ถึงวะ
กันก่อน
ดึงรถไปยังนะดึงเลยมันขึ้นมาแล้ว
เอาเสาแม่นั่น
ดึงใส่กันเอา
เสาสายนี่ขึ้นไปน้ำแม่
เอาจับใส่กันในสายน่ะ
เออ
จับสายใส่กันนึง
ได้แล้วได้แล้ว
สายขึ้นมาเลย
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
คือ
ถึงนี่เดี๋ยวนึง
โอ้ยกันถือ้
ปืนก็ได้โอ ย ออกไงเลย มามามาพี่น้อง โอ้
จนแต่สีว่าดำมาปึ้งตัวนี้
ปืนกัน แต่ดำครับปลาปืนครับ
แต่จนสีว่าดำ
มัน
โอ้ถือน้อยเดียวนึงลูก
อีกน้อยเดียว อยากจังว่า
ตัวนี้10 โลขึ้นเนาะ น่าจะ
บ่ถึงหรอก
10นะถืออีกเตะ
บ่ถึง
โอ้จะฉีกแล้วเนี่ยนิดเดียวเองวะ น้อยเดียวก็ได้มา
นิดเดียว
นั่นเราได้ติดกรอบไป
ยกถึงไม่วิธีวางเลยกันยกขึ้นเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอา
น้อยเดียวฉีกเลย
ผู้ใดยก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  จับยกถ่ายจักคนเนี่ยเอาผู้ใดจะออกกล้องเร็วๆ
จับชั่วดู
เอาจับโชว์แม่จับโชว์แม่ตัวยังไง นั่งลงก็ได้นะไม่ต้องยืนหรอกนั่งเลย
8-9 โล
เกือบ10เลยเนาะ
ได้9 กิโลกว่า
สุดยอดสุดยอด เห็นภาพมันๆแล้วพี่น้อง <laughs> มันแล้วบ้านนี้ ได้ของไงแล้วครับพี่น้อง บาด <laughs> ยิงถึงหน่อยเดียวนี่เนาะ
โอเค มันเกี่ยวเลยเนาะ
แต่อยู่มันแลนออกสาวเดียวพ่อ
สองตัวแล้วครับมื้อนี้ครับ ตัวน้อย อันนี้ตัวใหญ่ครับ สองตัวแล้ว อาจจะมีตัวที่สามขึ้นมาตัวที่สี่ละขึ้นนี่ปลาฝนตกสองมือแล้วปลาก็ขึ้นเนาะ
ปลาป้อม
โอ้ผมว่า10 โลพอดีล่ะคิดว่า
มาถึง
บ่ถึงแต่ ประมาณ9เนาะ
8 โล 9 โลนี่แหละ
ยังอยู่9นี่ล่ะครับพี่น้อง ยังอยู่9ครับ มัด เดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง การดึงเบ็ด พ่วงของเรา
มากมาก
มันๆนะครับการดึงเบ็ดพ่วงของเรา มาแล้วมาแล้ว
มารอบเดึก
เมื่อนี้ อาจจะได้ปลาอยู่เบิดคืนล่ะครับเพราะว่าเข้าแต่หัวค่ำเมื่อนี้
แม่นอยู่มันน้ำซัดอยู่น้ำไหล
ครับ น้ำลาย ปลาเข้าแต่หัวค่ำก็เลย สิได้รุ่นมีแต่ไส้นี่แหละครับเผลอๆใหญ่กว่านี้อีก นั่น ครับถ้าได้ปลาลักษณะนี้มัดจังสี่ครับบ่มีตายเนาะ
ครับ ครับผมไม่ตาย
อยู่ได้เบิดคืนครับ
มันขึ้นสอดแจ้ง
สอดแจ้ง จนฮอตตลาดพุ่นละครับพี่น้องบ่มีตายครับถ้าเขาไปมัดแช่น้ำนี่ตายเนาะ
แม่น
คันมัดจังสี่บ่ตายครับนี่
กดไว้หมดขึ้น
กดไว้เมื่อคืนนี่บ่ตายนี่ลักษณะนี่มื้อเช้าก็คือเก่า
งาบงาบด้วยเนี่ย
เรียบร้อย
พวกมันเหมือนแบบ
งานแล้ว หนึ่งแต้ม
ละงมหาหลายว่ะ
หนึ่งแต้ม แต้มที่ใหญ่ที่สุด <laughs> โอ้ตัวนี้คิดว่า บ่ต่ำกว่า1,200 <laughs> มื้อนี้1,200ตัวนี้ สุดยอด
ไปยังไงปะปึ้ง
ปึ้งครับ
ไปยังไง
เอาเดี๋ยวเรารุ่น
ไหนบ้านเนี่ย
นี่แล้ว
ต่อไปครับครับปลาจอกครับ อ้าวปลาจอกใส่สวยๆเลย โอ้ปลาเข้าบานมีหลายเนาะ
มือเคลื่อนพวกเขา
เมื่อคืนพอเข้าเลย
น้ำเริ่มแล้วเริ่ม มื้อนี้มื้ออื่นกับเขา
ปลาเริ่มเข้าบานครับแล้วครับอ้าว มันแล้วบานนี่
มันแล้วมันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ได้จักตัวแล้วครับ2 3ตัวแล้วครับ คิดว่าน่าที่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกได้2ตัวแล้วมื้อนี้เดี๋ยวรุ่นตัว10โลขึ้นครับ เอาเด้อเพิ่นเอา9โลขึ้นมาแล้วเด้อ ปลาปึง ครับ9โลเกือบ10โล ตัวนั้น
ผู้ใดเอา
ครับอยู่มุมเพิ่นละมูจักซื้อเพิ่น
มุมไหน
นี่
มุมเก่า
แม่นมุมเก่าละสุดยอด
แม่นบานเจ้
แม่นแม่นแม่บานเอาเดี๋ยวรุ่นของเจ้า10โลขึ้นเด้อวันนี้ มื้อนี้ปลาเข้าแล้วมื้อนี้ รับประกันมาเข้าแล้ว
เอา15โล
มันเลยเห็นได้มาเรื่อยๆแม่ปลาน้อยปลาใหญ่ก็ได้15โลครับรุ่น15โลบัดนี้ เอา ขึ้นได้มาเรื่อยๆครับได้มาเรื่อยๆอันนี้ปลายังครับ ปลาขาวสร้อยไหม พ่อแม่ปลาขาวสร้อยตัวนี้ <laughs> พ่อแม่ลูกมัน โอ้ยกำสุดมือได้นี่ปลาขาวสร้อย <laughs> ไข่ได้นี่พ่อแม่ปลาขาวสร้อยนะ คิดว่าน่าสิมา น่าจะเป็นปลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยหลุดแล้วครับ โอ้ หลุดเลยหลุดเลย คันเบ็ดตึงเลยบางอย่าง บ่ได้บ่ได้เอา เดี๋ยว รุ่นบาทต่อไปครับ นี่แหละเบ็ดเข่านี่แหละครับนี่ เบ็ดเข่าหน่อยเดียวนึง เข่าคีบหลังพอดีครับอยู่เลย ถึกปลาน้อย
ไปครับ
ปลาขาวสร้อยโอ้ปลาขาวสร้อยกันรุ่นใหญ่ๆเลย <laughs> นั่นรุ่นน้อยนะครับรุ่นแบบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับปลาโชว์นะติดกล้องกัน จับปลาโชว์กัน เอามือนี้ก็ความลาพระจากละไทยพอสมควรแล้วปลาก็ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องปลาก็ได้มีแต่ไส้ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นยังบึงไหมครับมื้อนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ